เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ 7,000 บาทกันนะครับ แบบเน้นแรงจะมีอะไรบ้างไปดูเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น เจ้า Ryzen 3 นะครับ 3210G นะครับ ซึ่งสเปคนี้ก็คือต่อยอดมาจากสเปคในงบ 5,000 คลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่หลักๆ ก็คือเจ้าตัว CPU นั่นแหละนะครับ ซึ่งเจ้าตัว 3210G เนี่ยมันดียังไงนะครับ คือ ตัวก่อนที่ผมจัดในคลิป 5,000 เนี่ยจะเป็น Athlon เนอะนะครับ 200GE หรือถ้าใครไหว 3000G ก็จัดได้นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยต่างกันนะครับ ซึ่งสเปคตัวนี้เนี่ยหลักๆ คือจะเป็น 2 core 4 thread นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย หลักๆจะได้เป็น 4 core 4 thread เลยนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่ามันมี 4 core แท้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอในนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้มีระบุไว้ แต่ว่า Integrate Graphic ในตัวนี้เนี่ยจะเป็น Vega 8 นะครับ ความเร็วประมาณ 1.25 GHz นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอที่เร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ คือเอาง่ายๆคือเกือบเทียบเท่าการ์ดจอแยกบางตัวได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มันสามารถ OC ต่อได้ไกลมากนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่า 1.25 GHz นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็นิยม OC กันนะครับ คือมันไปได้ประมาณ 1.7 ถึง 1.8 กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าเป็นค่าที่คุณสามารถหา benchmark ได้ทั่วไปก็คงจะเป็น 1,750 เฮิรตซ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วย stock cooler เลย แต่ว่าบอร์ดอาจจะต้องดีกว่านี้หน่อยนะครับ ซึ่งบอร์ดเนี่ยผมจะใช้เป็น A320 ธรรมดานะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเรามีงบแค่ 7,000 นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ fix มากนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากที่จะใช้บอร์ดที่มันดีๆหน่อยนะครับ ผมแนะนำเอา B450 ขึ้นไปนะครับ เอาสักตัวหนึ่งนะครับ หรือถ้าดีกว่านี้ก็ B50 นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะดีกว่าที่ว่าเวลาคุณอัปเกรด CPU ใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่มั่นใจว่า A320 ทั่วไปนี่มันจ่ายไฟพอไหมนะครับสำหรับ CPU รุ่นที่มันสูงมากๆ คือมันเป็น Socket AM4 นะครับ คุณจะใส่ Ryzen 9 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะซดเกินที่มันบอกหรือเปล่านะครับ คือมันอาจจะเกิน 100 วัตต์ได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมไม่แนะนำพวก A320 นะ คือส่วนตัวผมไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะจ่ายไฟพอเปล่า อย่างพวก Intel Gen 10 อย่างเงี้ย คือบางตัวซดไปเกือบ 300 วัตต์เลยนะ คือมันเยอะกว่าที่จินตนาการมากนะครับ ถึงป้าย TDP มันบอก 125 อะไรเงี้ย แต่ว่า TDP มันไม่ใช่ power consumption จริงๆอะนะครับ คือถ้าช่วงที่มัน stress หน่อยเนี่ย มันสูบไฟเต็มที่นี่ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่า Ryzen มันจะเท่าไหร่นะครับ ถ้า Intel 300 พวก Ryzen 7 Ryzen 9 ก็อาจจะสัก100นิดๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ทางที่ดีก็แนะนำเป็น B450 นะครับ ถ้าเป็นตัวดีๆเนี่ยภาคจ่ายไฟจะเต็มมากนะครับ แล้วก็ B550 นะครับสำหรับใครที่ชอบ PCIe 4.0 นะครับ ก็ในปัจจุบันยังไม่จำเป็นมากนะครับ คือ 3.0 มันก็เหลือแหล่แล้วนะครับ RTX 3090 ก็ยังใส่ได้ SSD Gen 3 ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าก็เผื่อมีนะครับ เพราะว่าถ้ามีสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วคุณอัปเกรดเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ยาวๆไป 8-10 ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางอัปเกรดให้ท้ายคลิปนะครับ ก็มาดูกันที่สเปคหลักกันก่อนนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยเราจะข้ามไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะใช้ Vega 8 ที่เป็น Integrate Graphic นะครับ แรมเราจะใช้เป็นแรม8 กิกก่อนนะครับ เอา 1 ตัวก็พอนะครับ bus 3,200 ในที่นี้ผมเลือก bus 3,200 เพราะว่าราคามันไม่ได้ต่างจาก bus 133 มากนะครับ ซึ่งพวก bus 2001 2004 อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างมีผลเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับ bus 3,000 แล้วเนี่ยอาจจะต่างกันเกิน 15%เลย เพราะว่าเจ้าตัว Integrate Graphic เนี่ยมันไม่มีแรมของตัวเอง มันก็ต้องใช้แรมคอมจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็จะแชร์ไปนะครับ บางทีก็แชร์2กิก บางทีก็แชร์1กิก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ถ้าคุณแค่เล่นเกมเบาๆ เกมที่ไม่ได้กินสเปคอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เหลือแค่1กิกก็พอนะครับ ที่เหลือเอาไว้ให้คอมใช้ หรือถ้าคุณเน้นเป็นสายตัดต่อนะครับ คือสเปคนี้เนี่ยก็ตัดต่อได้ดีนะครับสำหรับใครที่มีงบแค่นี้แล้วต้องการที่จะเน้นไปทางตัดต่อ หรือว่าทางโปรแกรมหลาย ๆ ด้านที่มันใช้แค่ CPU อย่างเงี้ยก็แชร์แรมให้มันน้อย ๆ ลงมาหน่อยได้นะครับ สามารถปรับเหลือ 200 500 เมกได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้คงไว้ที่1กิกนี่แหละนะครับสำหรับการใช้งานอย่างอื่นด้วยทั่วไปนะครับ เท่านี้คุณก็เหลือพื้นที่7กิกแล้วนะครับเต็มที่แต่ว่าถ้าคุณเล่นเกมแบบปรับหนักจริง ๆ เนี่ยก็อาจจะเกิน1กิกได้นะครับ แนะนำให้ตั้งไว้ที่2กิกนั่นแหละนะครับ อย่างพวก GTA อย่างเงี้ยถ้าคุณปรับค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็จะกิน VRAM ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องแชร์ไปเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมใช้แค่ตัวเดียวเนี่ย เพราะว่าผมจะเผื่อการอัปเกรดในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าสำหรับชุดนี้แล้วเนี่ย แค่คุณใส่การ์ดจอเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ย คือมันดีงามเลยนะ คือมันสามารถปรับสุด 4K ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็ปรับสุดได้ในระดับ Full HD นะครับ แต่ว่าการที่จะทำอย่างนั้นเนี่ย คือเกมเนี่ยมันกินแรมเกิน 10 กิกแน่ๆนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมที่มันกินสเปคหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับกราฟิกระดับพวก Ultra อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆ 10 กิกแน่นอนนะครับ บางเกม 16 กิกนี่ไม่พอด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้ใส่แรม 8 กิกอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เวลาอัปเกรดคราวหลังนะครับ จะได้เล่นเกมปรับสุดได้ลื่นๆนั่นเองนะครับ ถามว่ามีแค่ 8 มันโอเคไหมก็โอเคแหละ แต่มันแกว่งนะครับ แล้วก็ถ้าใส่4คูณ2ตอนนี้เนี่ย คือบอร์ดตรงนี้เนี่ยที่ผมจัดไว้ให้เนี่ย มันมีสล็อตแรมแค่ 2 ช่องนะครับ ถ้าคุณใส่เข้าไป 2 ตัวเนี่ย4คูณ2เนี่ย เวลาคุณอัปเกรดคุณก็ต้องทิ้งตัวเก่านะครับ คุณอาจจะขายทิ้งหรือจะโยนทิ้งเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมมองว่ามันเปลืองตังค์นะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำเว้นไว้สักช่องหนึ่งนะครับ การวิ่งดูโอมันเร็วกว่าก็จริง แต่มันไม่ได้เร็วกว่ามากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างมากๆก็สัก 15% นะครับ มันแค่นั้นเอง ก็แนะนำให้ใส่ไปก่อนนะครับสัก 1 ตัว หรือถ้าคุณไม่คิดจะอัปเกรดแล้วก็จะใช้แค่นี้เลยจบเลยนะครับ ก็ใส่4กิก2ตัวได้เลยนะครับ bus 3,200 เท่าเดิมก็ได้ หรือจะ bus 2,400 ก็ได้ ก็จะแรงน้อยลงหน่อยนะครับ ตามความเร็ว bus นะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ว่ากัน ใส่ยังไงก็ได้ แล้วก็ SSD นะครับ ผมจะใส่พื้นฐานไว้ให้ 120 กิกนะครับสำหรับลงระบบ แล้วก็เล่นเกมจำนวนนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณใช้เท่าไหร่นะครับ คุณต้องการเท่าไหร่ คุณก็ใส่ตัวขนาดเท่านั้นได้เลยนะครับ ก็เพิ่มงบไปสักหน่อยนะครับ ประมาณสัก 1,500 1,700 อย่างเงี้ย ก็หา SSD ระดับ 250-500 กิกได้แบบสบายๆแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ย SSD มันถูก หรือคุณจะรอซื้อตอนที่ช่วงที่ SSD ลดก็ได้นะครับ แบบ SSD ลดช่วงไหนคุณก็กดมาแล้วก็ซื้อคอมทั้งเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับใต้คลิป ถ้าลิงก์ไหนเสียหรือว่าลิงก์ไหนที่เขาไม่ขายแล้วเขาเลิกขายแล้วเนี่ยก็สามารถทักมาขอลิงก์ใหม่ได้ inbox ไปที่เพจ Face LCG ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ power supply เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวถูกสุดก่อนนะครับ ซึ่งระดับ 500 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ได้โอเคหมดเลยนะครับ จริงๆ สเปคนี้โดยรวมเนี่ยมันกินแทบจะไม่ถึง 100 วัตต์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ คือ power supply พวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ คือการซื้อ power supply ที่ถูกเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คอมคุณพังได้นะครับ พวกนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้แค่ตามประกันนะ ท่านให้ 1 ปีอย่างเงี้ยคุณก็ใช้สักปีหนึ่งนะครับ หรือแบบเกือบๆครบประกันแล้วคุณก็เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งในช่วงเวลา 1 ปีเนี่ยคุณก็มีเวลาเก็บเงินมาก คิดว่ามากพอที่จะพอซื้อตัวใหม่นะ หรือว่าถ้าคุณต้องการที่จะอัพเป็นตัวดีๆให้มันจบๆไปเนี่ย ผมแนะนำเป็น Antec Atom V550 นะครับ ซีรีส์ Atom V เนี่ยมันมีไซส์เดียวนะครับ คือ 550 วัตต์ ราคาต่ำกว่าพันด้วยซ้ำนะครับ ถ้าซื้อเต็มก็ 990 ถ้าซื้อรอช่วงลดๆก็ประมาณ 800 กว่าๆได้นะครับ ก็จะแนะนำมากๆนะครับ เพราะถึงมันจะยังเป็นตัวที่มันไม่ผ่านเกณฑ์ผม แต่ว่าก็ใกล้เคียงเกณฑ์ผมมากที่สุดเลยนะครับ คือในงบต่ำกว่า1,000เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ ก็แนะนำใช้ได้นะครับ Antec Atom V50 นะครับ ซึ่ง ผมก็ว่าจะยกตัวอย่างหรือหารูปให้ดูเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่มีในเว็บนี้นี่เองนะครับ คือน่าจะมีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเอาออกไปแล้ว หรือมันไม่เคยเข้ามาผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่มีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ราคาก็ 990 เดี๋ยวผมจะใส่เป็นลิงก์แทนเจ้าตัวนี้ให้ด้วยเลยนะครับ ก็รวมๆก็ จริงๆ น่าจะเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 500 เนอะก็ในงบ 7,500 เนี่ย คุณสามารถจัดตัวนั้นได้สบายๆ แล้วคุณก็ใช้คอมเครื่องนี้ได้แบบยาวๆนะครับ ยาวๆเลยนะครับ เพราะตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่คุณภาพสูงมากๆอยู่ ถ้าคิดตามราคาที่มันไม่เกินพันเนี่ยนะครับ ถือเป็นตัวที่คุณภาพสูงมากนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ย สามารถใช้เป็น Ryzen 3 2200G ได้นะครับ เพราะว่ามันก็แค่ gen เก่ากว่านะครับ แต่คือโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แค่ clock เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเจ้า 3200G เนี่ยมันจะต่างกับ 3100 กับ 3300X ที่มาทีหลังนะ คือความแรงถ้าเทียบกันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับ คือ 3200G นี่ความแรงต่ำกว่า 3100 อีกนะครับ ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น tech ที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับ ถึงมันจะออกมาเป็นชื่อ Gen 3 เหมือนกัน แต่ผมมองว่า tech พวก 3100 กับ 3300X เนี่ยมันเข้าใกล้ Gen 5 มากกว่านะครับ เพราะมันออกหลัง Gen 3 ปกติทั่วไปเนี่ยประมาณเกือบๆปีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วความแรงของ Ryzen 3 3200G เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ 2200G นั่นแหละนะครับ คือมันเกือบจะเป็นตัวเดียวกันเลยอะแค่เพิ่ม clock ขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัว V98 เหมือนกันนะครับ ในสำหรับเกมเนี่ยเราจะใช้การ์ดจอเป็นหลักนะครับ คือผลลัพธ์ frame rate เนี่ยส่วนมากอยู่กับการ์ดจอเลย ต่อให้คุณใช้เป็น Ryzen 9อย่างเงี้ย ถ้าคุณหาการ์ดจอเท่า V98 มาใส่เนี่ย frame rate ก็ต่างกันไม่มากนะครับ ดังนั้นแล้วก็สามารถใช้ 2200G แทนได้นะครับ เกือบจะเหมือนกันไม่เป๊ะเลย คุณอาจจะหาเป็นมือ 2 ราคาจะได้ถูกกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ ลอง search หาตาม Shopee Lazada นะครับ มีของมือ 2 เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถ้าเจอราคาดีๆก็กดได้นะครับ แต่ถ้ามันแบบมัน 2,000 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ขยับมา 3,200G นี่แหละดีแล้วนะครับ ซื้อมาปุ๊บได้ประกัน 3 ปีด้วยนะครับ ของมือหนึ่งมัน ของมือหนึ่งมันสดกว่านะครับ มันมั่นใจได้มากกว่า แล้วก็มาดูทางด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับ รวมๆก็อยู่ที่ประมาณ 7,000นี่แหละนะครับ Assassin's Creed Odyssey นะครับ Low HD ได้ 35 เฟรม Apex Legends Low High Model Detail HD ได้ 52 เฟรม Battlefield 5 Low HD ได้ 63 เฟรม GTA 5 Medium Full HD ได้ 50 เฟรม PUBG Very Low HD ได้ 56 เฟรม Fortnite Medium Texture HD ได้ 91 เฟรม World War Z Low HD ได้ 66 เฟรม Rainbow Six Siege Medium HD Plus ได้ 71 เฟรม CSGO Low HD ได้ 114 เฟรม และ Valorant Low High Texture HD ได้ 141 เฟรมไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าเดิมมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับงบ 5,000 แล้วเนี่ย สูงขึ้นเกือบ 2 เท่าในหลาย ๆ เกมเลยทีเดียวนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80% ซึ่งในผล test นี้เนี่ย ผมได้อัปเกรด setting ด้วยนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นหลาย ๆ เกมปรับเป็น medium รวมถึงบางเกมอย่าง GTA 5 หรือว่า CSGO อย่างเงี้ย ผมจะอัปเกรดภาพเป็น Full HD นะครับ ซึ่งคุณจะได้ภาพที่ชัดกว่านะครับ เพราะจอสมัยนี้ก็น่าจะเป็น Full HD กันเนอะนะครับ แต่ว่า frame rate เนี่ยมันก็จะ drop ลงเยอะมาก เพราะว่ามันจะกินสเปคกว่ามาก ๆ นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเล่นเกมได้อย่างสบาย ๆ นะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเกมแบบ Full HD อย่างแท้จริงเลยนะครับ ก็ถ้าคุณปรับต่ำพออย่างเงี้ยในระดับ Full HD อย่างเงี้ยคุณสามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้แบบเกิน 60 เฟรมลื่นๆนะครับ อย่าง GTA 5 อย่าง Fortnite อย่าง Rainbow Six Siege อย่างเงี้ยคุณสามารถปรับ Medium ได้ด้วยซ้ำนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นสเปคที่ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็มาดูแนวทางอัปเกรดกันนะครับ หลักๆที่ตัวนี้ขาดไปเนี่ยมันคือการ์ดจอนะครับ อันนี้คือผมมองในเรื่องของคุณเปลี่ยน power supply เป็นพวก Antec หรือว่าตัวดีๆ ตัวอื่นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อัพการ์ดจอสักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะใช้แค่งบ 2,500 นะครับ ซื้อเป็น RX 570 อย่างเงี้ยใส่เข้าไปตัวเดียวคือคุณปรับ very high แบบปรับ Ultra ได้แบบลื่นๆเลยทีเดียวนะครับ อย่าง GTA 5 อย่างเงี้ยคุณปรับได้เกือบสุดเลยนะ คือแบบลากทุกอย่างสุดได้เหลือแค่ MSAA X2 ไว้อะนะครับ คือบอกเลยว่าลื่นมาก พวก RX 570 และราคามันก็ไม่แพงนะ มือ 2 2,500 คุณสามารถซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะหาแรมอัปเกรดใส่เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งจะ4กิกหรือ8กิกก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่จะปรับ Ultra ในระดับเกมพวกนี้เนี่ย อย่างต่ำๆคุณต้องมีแรมสัก 12กิกกันแหละนะครับ แต่ก็แนะนำ 16กิกไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปจะได้สุดเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ ถ้าไม่ใช่ RX 570 ถ้าต้องการแบบการ์ดจอมือหนึ่งแรงๆเลย ก็แนะนำเป็นพวก GTX 1660 1660 Super 1660 Ti อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความแรงกำลังดีนะครับ หรือจะเป็น RTX 2060 ก็ได้ ถ้าคุณมีงบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถเล่นแบบ Ray Tracing ได้แล้วนะครับ หรือเกมทั่วไปก็สามารถเรียกได้ว่าปรับสุดกันเลยนะครับ ในระดับ Full HD นะครับ คือมันลื่นมากๆนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ จอถ้าจะซื้อเผื่อพวกนี้ก็จัดไปจอ 144 Hz จอ 4K จอ 2K ก็ตามแต่ที่คุณชอบนะครับ ว่าคุณจะเป็นสายไหนนะครับ ถ้าสายภาพชัดภาพสวยก็เอา 4K 2K ที่สเปคมันดีๆหน่อยนะครับ ค่าสีค่าแสงเงาเอาเด่นๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสายจอเร็วๆ เน้นพวกเกม FPS อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเฮิร์ตซ์สูงๆ 144 165 อะไรอย่างงี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกะจะไม่อัปเกรดแล้ว หรือว่าคงแค่นี้พอ หรืออาจจะใส่แค่ i 570 อะไรอย่างเงี้ยตัวเดียวจบและใช้ไปยาวๆ 4-5 ปีอย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็นจอ Full HD ทั่วไปนะครับ 60 เฮิร์ตซ์แทนนะครับ หรืออาจจะเป็นพวก Acer ตัว 75 Hz อะไรเงี้ยราคาประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับรวมๆกันก็จะได้เป็น 10,000นะครับรวมจอมันจะได้ไม่แพงเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณมีงบอย่างนี้ก็ คงไม่ลงทุนกับจอเยอะนะครับแต่ว่าถ้าจะอัปเกรดในภายหลังแบบทยอยทยอยอัปเกรดเนี่ยถ้าไม่ซื้อจอแบบจอถูกๆตอนนี้ไปเลยเนี่ยผมก็แนะนำให้จัดจอให้สุดไปเลยนะเพราะถ้าคุณใช้จอถูกๆแต่ว่าสเปคมันแรงมากๆอย่างเงี้ยคุณก็เห็นได้ไม่เกินจอนะครับมันจะไม่คุ้มเอาสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ซับแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ